เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่า หนังที่เราดูกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันบอกอะไรเกี่ยวกับสังคมไทยได้บ้าง ในเรื่องเล่าครั้งนี้ เราจะมาลองสำรวจแง่มุมต่างๆ ที่ซ่อนอยู่ในโลกภาพยนตร์ไทยไปด้วยกันครับ เอ๊ะคำถามนี้น่าสนใจนะครับว่าจริงๆ แล้วเนี่ยภาพยนตร์เป็นแค่ความบันเทิงฆ่าเวลา หรือว่ามันเป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนตัวตน ความคิด ความเชื่อของสังคมเรากันแน่
เอาล่ะครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่า นั่นก็คือภาพของผู้หญิงในหนังไทยครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าช่วงหลังๆ มานี้ บทบาทของผู้หญิงเนี่ยน่าสนใจ แล้วก็ทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆ เลยครับ
คือพลังของผู้หญิงในหนังเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะครับ แต่ถูกเล่าออกมาในหลายมิติมากๆ ไม่ว่าจะเป็นฉากบู๊เตะต่อยในหนังแอคชั่น หรือจะเป็นการต่อสู้กับชีวิตในหนังดราม่า ไปจนถึงเรื่องความรัก หรือแม้แต่ในหนังผีครับ ลองนึกภาพตามนะครับ อย่างเรื่องจีจ้าดื้อสวยดุนี่ คือการพลิกภาพจำนางเอกไทยแบบเดิมๆ ไปเลย จากที่เคยเป็นสาวเจ้าน้ำตา กลายมาเป็นฮีโร่สายบู๊ที่แข็งแกร่งสุดๆ ครับ แต่ทีนี้พลังมันไม่ได้มีแค่เรื่องการต่อสู้ทางกายภาพอย่างเดียว ในหนังดราม่าอย่างนครสวรรค์หรือ Blue Again เนี่ย เราจะได้เห็นพลังจากข้างในครับ เป็นความแข็งแกร่งที่ต้องรับมือกับความสูญเสีย หรือการดิ้นรนในสังคมที่ไม่ยอมรับตัวตนของพวกเธอ
แล้วพอมาดูฝั่งหนังรักก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ เราเห็นภาพผู้หญิงยุคใหม่ที่กล้าตัดสินใจ เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เป็นฝ่ายที่กุมอำนาจในความสัมพันธ์ด้วยซ้ำไป
แต่ที่ผมว่าพีคสุดๆ เลยนะ คือการเอาความเจ็บปวดของผู้หญิง มาเปลี่ยนเป็นพลังเหนือธรรมชาติในหนังผีอย่างบุปผาราตรีครับ จากเหยื่อที่อ่อนแอ กลับกลายเป็นวิญญาณแค้นที่มีอำนาจมหาศาล โอ้โห มันสะท้อนปัญหาสังคมได้แบบน่าขนลุกจริง ๆ ครับ
พอพูดถึงหนังผีแล้วเนี่ย เราจะข้ามประเด็นนี้ไปไม่ได้เลยครับ นั่นก็คือความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจที่ฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมไทยมาอย่างยาวนาน หนังผีไทยนี่มันมีอะไรมากกว่าแค่ตุ้งแช่นนะครับ แต่มันแฝงไปด้วยเรื่องราวความรักแบบนางนาค ความเชื่อท้องถิ่นอย่างร่างทรง หรือแม้กระทั่งสะท้อนปัญหาสังคมร่วมสมัยแบบลัดดาแลนด์ด้วย
เอ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนไทยถึงได้อินกับหนังผีกันขนาดนี้ ดูไปก็กลัวไป แต่ก็ยังชอบดูกันจังเลย
จริงๆ มันมีคำตอบอยู่ครับ หลักๆ เลยนะ มีอยู่ 3 ข้อ ข้อแรกคือ มันเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมและความเชื่อเรื่องเวรกรรมของเราอยู่แล้ว 2 คือ มันมีสูตรสำเร็จที่ลงตัวมากครับ ระหว่างความหลอนกับความฮา และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ เรื่องผีๆ เนี่ย มันมักจะสะท้อนปัญหาในชีวิตจริงของเรานั่นเองครับ โอเค จากเรื่องเหนือธรรมชาติ เรามาดูอีกมุมหนึ่งของหนังไทยกันบ้างครับ นั่นก็คือบทบาทของภาพยนตร์ในการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ และปลุกสำนึกรักชาติครับ หนังแนวนี้ก็จะแบ่งได้คร่าวๆเป็น 3 กลุ่มใหญ่นะครับ กลุ่มแรกเลยก็คือหนังอิงประวัติศาสตร์ฟอร์มยักษ์อย่างสุริโยไทหรือพระนเรศวร กลุ่มที่ 2 คือหนังที่สะท้อนความงดงามของวัฒนธรรมไทย อย่างโหมโรง และสุดท้ายคือสารคดีที่บันทึกเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองเอาไว้ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย หัวใจของหนังกลุ่มนี้ก็คือประโยคนี้เลยครับ มันไม่ใช่แค่การให้ความบันเทิง แต่เป็นการใช้เรื่องราวในอดีตมาช่วยสร้างความรู้สึกรัก และภูมิใจในชาติของเรา เอาละครับ พอเรามองผ่านทั้ง 3 เลนส์ที่เราคุยกันมา ทั้งเรื่องพลังของผู้หญิง ความเชื่อเรื่องผี แล้วก็เรื่องประวัติศาสตร์ เราได้เห็นอะไรบ้าง มันทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยครับว่า ภาพยนตร์ไทยเนี่ยเป็นมากกว่าความบันเทิง แต่มันคือบันทึกทางวัฒนธรรมที่สำคัญมากๆ ที่คอยบอกเล่าค่านิยม ความเชื่อและตัวตนของคนไทยที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละยุคสมัยครับ
และสุดท้ายมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจมากๆ ไว้ให้เราคิดต่อครับว่า ในโลกที่หมุนไปเร็วขนาดนี้ ในอนาคตข้างหน้า ภาพยนตร์ไทยจะหยิบยกค่านิยมอะไรมาเล่าให้เราฟังเป็นเรื่องต่อไป น่าติดตามจริง ๆ ครับ